คำเตือน สูตรหวยที่จัดทำขึ้นมาเพื่อใช้เป็นแนวทางคิดตามหลักคณิตศาสตร์ ผลลัพธ์ที่ได้นั้นไม่การันตีว่าจะมาหรือเปล่าโปรดใช้วิจารณญาณมีสติ ถ้าไม่อยากเสียเงินให้ดูเฉยๆ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกกรณี ใช้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีครับ มาแล้วมาแล้วบัดนี้เลขอาจารย์เพิ่นเพิ่งเอาลงมานะครับ เลขตารางเลขชุดนะครับ ของอาจารย์เพิ่นนะครับ เพิ่นเอาลงมาให้พี่น้องไปจับใส่เอานะครับ จับใส่เอาเองนะครับบ่ได้จับให้นะครับ อาจารย์เพิ่นว่าจังซั่นนะครับ งวดวันที่16สิงหาคมนะครับ65นะครับ เพิ่นก็ให้มา98 7431นะครับ เลขมันก็ออกนะครับ331 583นะครับ42นะครับ83นะครับ มาเบิ่ง งวดวันที่1นะครับ1กันยายน นะครับ เลข159เนี่ย จะมาไหมนะครับงวดที่แล้วก็มาอยู่เด้ ในตำแหน่งหลักร้อยนะครับ มาเบิ่งงวดนี้ครับ ตัวแรกนะครับ อาจารย์เพิ่นก็ให้มา98นะครับ76นะครับ42นะครับ ถือใจกันบ่ครับ คันบ่มักกะขามได้เด้อครับ ให้พี่น้องไปจับใส่เอานะครับ ก็รอลุ้นกันนะครับว่า วันที่1กันยายนเนี่ย อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ย ครับ เลขจะเข้าบ่นะครับ ก็รอลุ้นกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ให้พี่น้องทุกคนนะครับโชคดีนะครับ ไปหา เลือกซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ